คนทางไกลจะมาหาคุณ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน The Tower พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่โกรธง่ายหายไวนะคะ อาจจะเป็นคนใจร้อน เป็นคนที่ เจ้าอารมณ์นะคะ แสดงออกถึงความรู้สึกค่อนข้างชัดเจน แต่ก็เป็นคนที่หากว่าง้อนะคะ หรือว่าขอโทษคุณก็พร้อมที่จะให้อภัย เห็นอกเห็นใจหนักแน่นมั่นคง พลังงานที่ขึ้นมานะคะ เหมือนกับคุณรอคอยบางสิ่งบางอย่างใครบางคนนะคะ รอคอยอย่างใจจดจ่อเลยนั่นเอง แล้วก็เหมือนกับอยากขออภัยอยากให้โอกาสใครด้วยนะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะกันแบบกระทันหันปุบปับฉับพลัน หรือว่ามีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็คุณคุณอยากคุยกับเขาแล้ว คุณรอคอยเขา อยากให้เขามาง้อไหมนะคะ เป็นการรอคอยการติดต่อ ถือโทรศัพท์ไว้เลย จ้องหน้าจอโทรศัพท์ไว้เลยนะคะ อยากพูดอยากคุย อยากเคลียร์ใจ แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะทักไปหาเขาก่อน แต่รอแล้วก็อยากให้เขาทักมาหามากๆนะคะ เรามาดูกันว่าคนทางไกลในใจคุณเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของคนทางไกลที่อยู่ในใจคุณหน่อยนะคะ เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุไฟ ใจดีใจเย็น เห็นอกเห็นใจ เงียบๆนิ่งๆ เรียบง่าย หนักแน่นมั่นคง ขยันอดทนนะคะ เป็นคนที่ คิดมากคิดเยอะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่น หรือว่ามีเรื่องราวที่เขารู้สึกเป็นกังวลว้าวุ่นใจ แม้ว่าจะดูเป็นคนเรียบง่าย เป็นคนอะไรก็ได้ แต่ลึกๆในใจของเขา มีบางสิ่งบางอย่างใครบางคนที่สำคัญสำหรับเขามากๆ เขาอยากพุ่งตรงมาหา อยากติดต่อมา อยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นการพูดคุยเคลียร์ใจ เพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นการขออภัยกันก็ได้ พลังงานของคุณมีการรอคอยเฝ้าคอยนะคะ มีบางสิ่งบางอย่าง มีเรื่องราว มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น ตัวเขารู้สึกกังวลว้าวุ่นใจแล้วก็อยากพูดคุย อยากเคลียร์ใจ อยากให้อภัยนะคะ ไม่อยากโกรธ ไม่อยากเกลียด ไม่อยากทะเลาะกันกับคุณนั่นเองนะคะ หากว่าคุณกับคนที่อยู่ในใจนะคะ มีเรื่องราวที่ทะเลาะกัน มีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจเกิดขึ้น คุณรอคอยเขา ให้เขาพูดคุย ให้เขาทักทายติดต่อมานะคะ หรือว่าอาจจะมีการพูดคุยเพื่อ เพื่อปรับใจกัน เพื่อขออภัย หรือว่ารอคอยให้เขามาง้อคุณ มีเกณฑ์มากๆว่าคนคนนี้นะคะ จะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจเลยนะคะ กังวลว้าวุ่นใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ อยากพูดคุย อยากเคลียร์ใจ อยากปรับความเข้าใจกับคุณมากๆ คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขา แล้วก็เรื่องราวของความไม่เข้าใจกัน การทะเลาะกันนี้สำคัญที่สุดที่เขาจะต้องรีบเร่งแก้ไขด่วนๆ หรือว่าเป็นอันดับแรกๆเลยสำคัญมากๆเลยนั่นเองนะคะ ไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์ของความไม่เข้าใจหรือว่าการโกรธกัน การไม่พูดไม่คุยกันแบบนี้นะคะ เรามาดูกันว่าหากว่าเขาจะมาหาคุณ เขาจะมาทำไมนะคะ คนที่โกรธกันงอนกันไม่เข้าใจกันอยู่ในตอนนี้ หากว่าเขาจะมาหาคุณ เขาจะมาทำไมนะคะ เคลียร์ใจแก้ปัญหาหาทางออกนะคะ พูดคุยปรับใจนะคะ คืนดีนะคะ ความรักความผูกพัน อ้อนนะคะ พลังงานของการเอาอกเอาใจนะคะ ดูแลเทคแคร์ใส่ใจนะคะ ตามใจ ปรับใจ เป็นพลังงานเหมือนกับให้เวลากับคุณ ให้เวลาได้ดูแลกัน ให้เวลาในการอยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ จะได้พอมีเวลาให้กันได้พูดได้คุยได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันดูแลเทคแคร์ใส่ใจกัน ก็จะได้ทลายกำแพงของความไม่เข้าใจการโกรธการงอนกัน หรือว่าเป็นพลังงานของการมาง้อคุณนั่นเองนะคะ มาใช้เวลาร่วมกันกับคุณ เวลาที่มี มีความอบอุ่น อาจจะออกแนวโรแมนติกด้วยนะคะ แก้ไขปัญหาไปด้วยกัน ไปไหนไปด้วยกันนะคะ เริ่มต้นกันใหม่ ปรับใจกันใหม่ สิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้นะคะ ก็คือการปรับใจกับคุณ เคลียร์ใจกับคุณ แล้วก็เดินหน้าความสัมพันธ์กันต่อนั่นเอง มาเพื่อแก้ไขปัญหา พูดคุย ปรับใจ พูดกันแบบตรงไปตรงมานะคะ แต่ก็ไม่ได้ชวนทะเลาะเพิ่มนะคะ ดูแลเอาใจใส่มาง้อนะคะ ไปไหนไปด้วยกัน แม้ว่าจะเข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง มีการโกรธงอน ปึงปังใส่กันยังไงก็ตาม เวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ได้มองหน้า ได้มองตา ได้ไปไหนด้วยกัน ดีกว่าอยู่กันคนละที่ อยู่ห่างไกลกัน แล้วก็ทะเลาะกันนั่นเองนะคะ แม้ว่าอาจจะยังมีการทะเลาะกันอยู่ หรือว่าปรับใจกันไม่ได้เต็มที่ ยังมีกำแพงที่ยังคงขวางกันอยู่ มีอีโก้ มีทิฐิใดๆก็ตาม แต่ว่าเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันไปไหนด้วยกัน กำแพงของความไม่เข้าใจก็น่าจะบางลงหรือว่าลดลงนั่นเอง เพื่อที่คุณกับเขาจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ สิ่งที่เขารอคอย สิ่งที่เขาเฝ้าคอย ก็คือการกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมระหว่างคุณกับเขา คนทางไกลที่มีปัญหามีประเด็นกันกับคุณ พลังงานของเขาเป็นคนที่ไม่ชอบการมีปัญหา ไม่ชอบอยู่ในสถานการณ์ของความไม่เข้าใจอยู่แล้วนะคะ ไม่อยากโกรธ ไม่อยากเกลียด ไม่อยากงอน ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ของความไม่เข้าใจ เขาจะมาหาคุณเพื่อเคลียร์ใจ เพื่อแก้ไขปัญหา ใช้เวลาร่วมกันกับคุณ ดูแลกันและกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาดีขึ้น หรือว่ากลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ